สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งในคลิปบทความ เรื่องเล่าหลังแก้วกาแฟตอน เราไม่เห็นทั้งหมดที่ดวงตามอง จิตรับรู้เฉพาะสิ่งที่คุ้นเคย มองดอกไม้สวยก็เศร้าได้ โดยโค้ชโจ้จากเพจยกจิต ยกใจ ยกชีวิต by โค้ชตุ๊กตาโค้ชโจ้ ต้องขอขอบคุณโค้ชโจ้มาณโอกาสนี้ด้วยค่ะ สิ่งที่คุณจะได้รับจากคลิปนี้ มุมมองและทัศนคติในการดำเนินชีวิต เกิดจากความคิดและความเชื่อที่คุณมี เราจะเห็นเฉพาะสิ่งที่เราเชื่อ เราจะรับรู้เฉพาะสิ่งที่เราอยากรู้ ดวงตาเราอาจจะมองเห็นหลายสิ่ง แต่ระบบจะเลือกรับรู้เฉพาะสิ่งที่เรากำลังโฟกัสเท่านั้น โค้ชส่วนตัวหลายครั้งระหว่างดำเนินการโค้ชชี่ร้องไห้จนตาบวม เป็นการดีท็อกเอาความทรงจำแย่ๆออกมา แล้วแทนที่ด้วยความสุขสมหวังในการจูนจิต หลังจากนั้นพอจบกระบวนการ สมองเข้ามาทำงานเหมือนเดิม เราถามโค้ชชี่ว่ารู้สึกเป็นยังไงบ้างกับประสบการณ์เมื่อสักครู่ โค้ชชี่ทำหน้าครุ่นคิดตอบว่ายังไม่รู้สึกอะไรเท่าไหร่ ได้ฟังอย่างนั้นโค้ชจึงพาเดินไปหน้ากระจก แล้วให้สังเกตดวงตาที่ยังบวมแล้วบอกว่า เมื่อกี้ร้องไห้ตาบวม แสดงว่ารู้สึกแล้วนะคะ อย่างที่บอกนะครับ การรับรู้ของคนเราจะรับเฉพาะสิ่งที่คุ้นเคย คำว่ารู้สึกสำหรับคนทั่วไปไม่ต่างจากความคิดธรรมดา แต่คนฝึกจิตพร้อมนำไปใช้กับชีวิต จะเข้าสู่มิติความรู้สึกและเชื่อมโยงกับโลกภายใน พร้อมรับไอเดียสร้างสรรค์ได้มากกว่าคนที่ไม่เคยฝึก หรือฝึกไม่ต่อเนื่องครับ ขอบคุณครับ